สวัสดีค่ะ ดิฉันนางมิ่งขวัญ แป้น ครูโรงเรียนบ้านนางามมิตรภาพที่ 131 จัดการเรียนการสอนเชิงรุก Active Learning ประกอบการจัดประสบการณ์ หน่วยอาหารดีมีประโยชน์ เชิญรับชมได้แล้วค่ะ
พร้อมแล้ว หนึ่ง สอง สาม เรามาดื่ม ดื่มแล้วอย่าทำ ดื่มแล้วอย่าทำ เยี่ยมมาก ปรบมือให้ตัวเองค่ะ นะคะ เมื่อกี้เราดูนิทานเรื่องอาหารที่มีประโยชน์กับอาหารที่ไม่มีประโยชน์ที่ควรกิน กินน้อยๆ อย่ากินบ่อยนะคะ ทีนี้เดี๋ยวคุณครูมีอาหารต่างๆ นะคะ นี่มีเยอะแยะเลย มีเยอะแยะเลยนะคะ เดี๋ยวเราจะมาเล่นเกม มาเล่นเกม แยกจัดประเภทนะคะ อาหารที่มีประโยชน์กับอาหารที่ไม่มีประโยชน์ ทีนี้ก่อนที่เราจะมาแยก เรามาทบทวนกันก่อน อันนี้ไข่ดาวมีประโยชน์ไหมคะ มีหรือไม่มี มี ไข่ดาว ไข่ดาว ไข่ต้มเงี้ยใช่ไหมคะ ประเภทไข่ก็เราเรียนแล้วใช่ไหมว่าไข่นะคะ มี ต่อไปอันนี้ ข้าวผัด มีประโยชน์ไหมคะ มี ข้าวผัดมีข้าวอยู่ที่สอง แล้วก็ใส่เนื้อหมู ใส่ไข่ อ๋อ มีกุ้ง มีแตงกวาด้วยใช่ไหมคะ มีประโยชน์ไหมคะ มี มีประโยชน์นะคะ ต่อไปเยลลี่ มีไหมคะ ไม่มีนะคะ ไม่มีประโยชน์ มือ ตบ ตบมือ ตบมือ ตบไหล่ และสลับ และสลับกันไป และสลับ และสลับกันไป ตบขา ตบไหล่ ตบมือ ตบมือ นะคะ เดี๋ยวเราจะมาเล่นเกมจำแนกอาหารที่มีประโยชน์กับไม่มีประโยชน์ ทีนี้มาดู จำแนกยังไง เราจะไม่ อันนี้เป็นรูป นี่มีปาก ดู อันนี้เป็นอาหารที่มีประโยชน์ ดูสติกเกอร์เขา อาหารที่มีประโยชน์ เราหยิบได้อาหารที่มีประโยชน์ เราก็เอามาให้คนนี้กิน เราเอาอาหารที่ไม่มีประโยชน์มาใส่ในนี้ได้ไหมคะ ไม่ได้ ถ้าเราเอามาใส่แสดงว่าเรายังจำแนกไม่ถูกใช่ไหมคะ ใช่
ผู้ชายก็มีลูกอม
ส่วนอันนี้เป็นอาหารที่ ไม่มีประโยชน์ เอาให้คนนี้ เอาให้คนนี้กินนะคะ เห็นไหม ดูสติกเกอร์เป็นยังไงข้างหน้า หน้าแบบไม่พอใจ ให้ฉันกินแต่อาหารที่ไม่มีประโยชน์ใช่ไหมคะ อาหารที่ไม่มีประโยชน์ให้คนนี้กิน หรือถ้าเด็กๆจะบอกว่าผู้หญิงผู้ชายใช่ไหมคะ นะคะ เดี๋ยว
ตัวเองเล่นแล้วเข้ามานั่งด้วย
เบาๆ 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 แปะที่ อีกรอบนึง เดี๋ยวเอาอีกรอบนึง ยังเหลืออยู่เลย ขนมเค้ก ข้าวต้มมัด พูดเบาๆ เด็กๆ เด็กๆก็จะได้ตั้งใจฟังไง ถ้าพูดเสียงดังเด็กๆก็คุยแข่งกับคุณครู เมื่อกี้เราเล่นเกม สนุกไหมคะ หลังจากเราเล่น เดี๋ยวเราจะมาดูซิว่าเด็กๆจำแนกอาหารได้ถูกต้องไหม ให้เด็กช่วยคุณครูบอกนะว่าถูกหรือไม่ถูกเนาะ ใช่หรือไม่ใช่นะคะ อันนี้เป็นอาหารที่ เป็นอาหารที่มีประโยชน์ ควรรับประทานใช่ไหมคะ มาดูซิ มาดูซิเด็กๆใส่ถูกไหม อันนี้เป็นอะไรคะ แตงกวาใส่ถูกไหมคะ ใส่ถูก อ่ะ เก็บไปคืนก่อน อันนี้อะไรคะ ไข่ดาว อ่ะ ถูกค่ะ อ่ะ มาเชิญจ้ะ มา มา นั่งตรงนี้ค่ะ หันหน้าไปหาเพื่อน โอเค อ่ะ ช่วยคุณครูยังไง
ใช่ แบบว่าให้เพื่อน
อ๋อ อ่ะ ช่วย อ่ะ
ลองเล่น
อ่ะ หยิบมา อ่ะ หยิบมา หยิบมาให้เพื่อนดู อ่ะ
ขอด้วย คุณครู
อันนี้อะไรคะ ถั่ว ใส่ในนี้ถูกไหมคะ ถูก อ่ะ ใส่มา เอาตำคนเดียวพอค่ะ อันนี้อะไรคะ อะไรคะ ผักชี ถูกไหม คะ ถูก หยิบให้เร็วๆซิว่องไวหน่อย เพื่อนรอ
เร็วกว่า
อันนี้อะไรคะ
แก้วมังกร
แก้วมังกรใส่ในกล่องนี้ถูกไหมคะ ถูก อันนี้อะไรคะ อะไรเอ่ยอะไรเอ่ย
ต้มจืด
ต้มจืดถูกไหมคะ
ต้มจืด
ถูกต้มจืดฟัก ใส่บรอกโคลีด้วยอันนี้อะไรคะ ต้มจืดถูกไหมคะ ถูก ถูก
ไม่ถูกอะไร กล้วย
กล้วยถูกไหมคะ ใส่ถูก ต่อไป ส้มถูกไหมคะ ถูก ต่อไปอะไรเอ่ย นมถูกไหมคะ ถูก ต่อไป มะเขือ ถูกไหมคะ ถูก อันนี้อะไรคะ ข้าวผัดถูกไหมคะ ถูก อันนี้ ใช่เหรอคะอะไร ปลา ปลาอันนี้อะไรคะ ขนมปัง
ข้าว ไข่
เนื้อไก่
เนื้อไก่
ไม่ต้องตะโกน
ถั่ว
ถั่วอะไรคะ
ถั่ว
ถั่วฝักยาว
ไม่ใช่ถั่วฝักขาว
อันนี้อะไรคะ
ผักกาด
ผักกาด
ที่มันมีแต่
เป็นบาง
มันม่วง
มันม่วง สุดท้าย ผักบุ้งถูกไหมคะ ปรบมือให้ตัวเองใส่มาถูกใส่มาถูกถูกไหม มีทั้งไอติมมีทั้งอมยิ้ม พิซซ่าถูกไหมคะ ถูก คัพเค้ก เดี๋ยวก่อน หากเรากำลังสบายตบมือกัน ตบมือกัน เด็กๆเวลาตอบเราใส่กี่กล่องไปกี่อย่างคะ สองอย่าง ใครรู้ไหมว่าเป็นไง
ก๋วยเตี๋ยว
ก๋วยเตี๋ยวต้องใส่อะไรคะ ต้องใส่ให้คุณครู อันนี้
เคยกินอยู่
เด็กๆเก่งมากเลยใส่ให้ถูกกล่องด้วย ดื่มดื่มดื่มเรามาดื่มดื่มนมกันเถอะ
ดื่มแล้วอย่าทำเลอะเทอะ ดื่มแล้ อย่าทำเลอะเทอะ ดื่มนมเยอะๆ ร่างกายแข็งแรง เดี๋ยววันนี้นะ เราจะสรุปกิจกรรมไว้แค่นี้ เดี๋ยวให้เด็กๆ ไปดื่มน้ำ ไปปัสสาวะ เดี๋ยวเราจะมาทำชิ้นงาน ขนมจีบ ซาลาเปา ขนมเข่ง ขนมเปี๊ยะ สวัสดีค่ะ ขอบคุณค่ะเด็กๆ